กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กันใน channel NICKWIWAT R15 นะ วันนี้เป็นวันที่ 26 กุมภาพันธ์นะครับ 2563 นะครับ ตอนนี้เวลา 8:45 น.นะครับผมกำลังจะเดินทางกลับสุราษฎร์ธานีนะครับตอนนี้น้ำมันก็จะใกล้จะหมดแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มนับกันเลยนะครับว่าเราใช้น้ำมันไปเท่าไหร่นะ 95 เต็มถังครับ
95เต็ม
เติมไป240 บาทนะครับ น้ำมัน 9.22 ลิตร เมื่อกี้ผมเปิด Google Map นะครับ Google Map บอกว่าระยะทางจากปั๊มนี้ถึงบ้านผมนะครับ 774 กิโลเมตรนะครับใช้เวลาประมาณ 13 ชั่วโมงกว่าๆนะครับ แต่ตอนนี้เราจับทริปหนึ่งกันก่อนนะครับ ไปสู่ๆแล้วเดี๋ยวเรา เริ่มเดินทางกันเลยนะครับตอนนี้ 8:48 น.นะครับ เดี๋ยวเราตัดมาให้ดูเป็นช่วงๆนะครับ อ๋อแล้วตอนนี้ผมขับรถมาประมาณ70 กิโลเมตรแล้วนะครับ โอ้ย อากาศเริ่มร้อนนะตอนนี้ <laughs> อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับขับมา79กิโลแล้วยังไม่ถึงแยกบางนานะครับผมจะเปิด GPS แล้วนะครับตั้งแต่ขับมา70กิโลยังไม่ได้เปิด GPS เลยนะครับ ลองดูวะ นี่เชื่อพี่จอร์จนะเนี่ย ตอนนี้เราเลี้ยวซ้ายมานะครับจากแยกบางนามาถนนเส้นนี้นะ มันก็ค้นหาเส้นทางใหม่ให้เรานะอันนี้เรามาตามคำบอกของพี่จอร์จนะ พี่จอร์จ CBR 500นะครับแกเคยแนะนำให้ผมมาทางนี้นะฮะเลี้ยวซ้ายมาแล้วก็ไปทางสำโรงใต้แล้วสักอย่างนี่นะ อันนี้สำโรงเหนือนะฮะ เดี๋ยวนะ อันนี้ทางด่วนเหรอวะ ลงนู้นนะครับ เฮ้ยผมขึ้นทางด่วน แล้วตำรวจชี้ผมลงไปนะ ดีนะว่าพี่ตำรวจเขาไม่จับผม <laughs> นึกว่าจะโดนจับซะแล้ว ผมลืมกดไอ้นี่นี่เอง มอเตอร์ไซค์ ใครที่เดินทางด้วย GPS อย่าลืมกดไปที่รูปมอเตอร์ไซค์นะ <laughs> เดี๋ยวมันจะพาขึ้นทางด่วนนะครับ จะต้องขึ้นเรือด้วยครับเนี่ย ตอนนี้ผมลงมาจากเรือแล้วนะฮะ กำลังเข้าสู่เทศบาลเมืองพระประแดงนะ ตอนนี้เวลา 10:24 นะ เรายังเดินทางไม่ถึง100 กิโลเมตรเลยนะ เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะเข้าสู่ถนนพระราม2แล้วนะครับ เยอะเยอะ ท่านผู้ชมครับตอนนี้เรามาอยู่กันที่ถนนพระราม2นะฮะตอนนี้ถนนก็จะโล่งๆแล้วนะฮะเราเจอจุดพักรถแล้วนะครับจะไปจอดพักรถกันก่อนนะครับ ตอนนี้ที่ขับมา 112.6 กิโลเมตรแล้วนะครับ นี่สิ้นสุดถนนพระราม2ตรงนี้นะเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนเพชรเกษมนะครับ ถนนหมายเลข4ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ จริงๆมันอ่านว่าเพชรบุรีนะ เอาละฮะตอนนี้เราขับมา219กิโลเมตรแล้วนะฮะตอนนี้ก็เป็นตอนเที่ยงนะ เราแวะปั๊มสักหน่อยดีกว่านะจะได้โทรหาแฟนด้วย คิดถึงครับ คิดถึงแฟนจังเลยนะเดี๋ยวเรา แวะปั๊มกันก่อนนะเรายังไม่เติมน้ำมันนะตอนนี้ เดี๋ยวเราค่อยเติมตอนมันใกล้จะหมดปั๊มนี้ไม่มีที่นั่งอ๋อมีอยู่เว้ย ตอนนี้เวลา 12:15 น.นะ ระยะทาง219กิโลเมตรนะครับ ไป พักรถกันก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับผมตอนนี้ 12:47 แล้วนะฮะ โอ้พักก็นานอยู่เหมือนกันนะเนี่ย โอ้ไม่ใช่ด่านตรวจเหรอ เขาตรวจอะไรก็ไม่รู้นะแต่ว่า ไม่ใช่ตรวจรถมอเตอร์ไซค์นะเฮ้ยตอนนี้เราอยู่กันที่แยกห้วยตะแปดนะฮะอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะ ตอนนี้น้ำมันเราเหลือ1 ขีดแล้วนะเดี๋ยวเราแวะเติมกันหน่อยนะ95เต็มครับ ครับ <laughs> พี่ครับ มี20 220นะครับปั๊มแรก240ปั๊มนี้220 277 กิโลเมตรแล้วนะฮะเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะตอนนี้เราขับมา 389.7 กิโลเมตรแล้วนะฮะ ผมเห็นโฮมโปรอยู่ข้างหน้านะผมว่าจะซื้อสเปรย์ฉีดโซ่มาฉีดโซ่สักหน่อยนะ ตอนนี้ก็ขับมาจากปั๊มเดิมก็89 กิโลแล้วนะก็ถือว่าพักรถไปในตัวเลยแล้วกัน โอเค เดี๋ยวดูโซ่ของเราหน่อยนะ โอ้โหสนิม ตรงนี้เห็นไหมโซ่มันไม่มี มันไม่มีตัวหล่อลื่นแล้วนะ โซ่มันเริ่มแห้งแล้วนะแต่ว่ามันยังมีน้ำมันอยู่นะ ตามซอกเอ็กลิงเนี่ย ไปเดี๋ยวเราไปซื้อมาฉีดเพิ่มกันดีกว่านะครับ เอาละตอนนี้เราได้ซื้อสเปรย์ฉีดโซ่มาแล้วนะ อันนี้เป็นของ WD-40 นะครับเป็นตัวฉีดโซ่โดยเฉพาะนะครับ รองรับโซ่ที่มี O-ring X-ring แล้วก็ Z-ring ด้วยนะครับ เขาบอกว่าตัวนี้ ความหนืดสูงนะตัวนี้เหนียวไม่ดีด ไม่โฆษณาเยอะนะมาฉีดกันเลยดีกว่า อ๋อซึมไวแห้งไวนะ ราคาก็321 บาทนะ พอแล้วเปลืองรู้สึกว่า มันจะเหนียวด้วยนะแล้วซึมไวด้วย รู้สึกนะ แต่ดูดิ มันจะมีใยด้วยนะ ท่านผู้ชมเห็นไหม อุ้ยดำเลยอ่ะ ไม่เป็นไรช่างมัน แล้วเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะครับ ขอบคุณครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ปั๊มอะไรไม่รู้นะ มาล้างมือก่อน ตอนนี้น้ำมันเรากระพริบแล้วนะ TF ขึ้น 0.4 แล้วนะ เรามาเติมน้ำมันกันอีกนะครับผม 95 เต็มครับ ครั้งนี้เติมไปอีก260 บาทนะฮะ จำนวน 9.8 ลิตร ลิตรละ 26 บาท เป็นทั้งหมด 720 บาทนะครับตอนนี้ค่าน้ำมัน ตอนนี้น้ำมันเต็มถังแล้วนะครับก็ไปกันต่อนะฮะนี่ถังที่3แล้วนะ เติมไปทั้งหมด220ครั้งแรก240 220แล้วก็ครั้งนี้260นะครับ เป็นทั้งหมด720 บาทนะครับ ตอนนี้เข้าเขตชุมพรแล้วนะครับ ขับมาระยะทาง500กว่ากิโลเมตรแล้วนะตอนนี้ 5:26 น.แล้วนะ เอาละท่านผู้ชมตอนนี้เรา ขับมา644กิโลเมตรแล้วนะฮะเวลาตอนนี้ก็ 6 โมงเย็นนะฮะ 6:15 น.นะ ก็เหลืออีกประมาณ160 170 กิโลเมตรประมาณนั้นมั้งให้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะถึงกี่โมงนะตอนนี้เริ่มเหนื่อยแล้ว เอาละท่านผู้ชมตอนนี้เราเข้ามาสู่จังหวัด สุราษฎร์ธานีกันแล้วนะครับผม ตอนนี้เวลา 18:33 น.นะครับ ตอนนี้ผมขับมา 708.4 กิโลเมตรแล้วนะครับ อ๋อไม่ได้เติมน้ำมันครับ อ๋อเติมสักหน่อยดีไหมเติมสักหน่อยก็ดีนะตอนนี้เวลา6 โมงเย็นนะฮะ 6:50 จะทุ่มหนึ่งแล้วนะเดี๋ยวเราขอพักสัก10 หรือ 15 นาทีประมาณนี้นะ โอ้ยเมื่อย เดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันกันหน่อยนะครับเพราะว่าเหลือ3 ขีดแล้วเอาให้เต็มๆไปดีกว่านะจะได้ปลอดภัยนะ เพราะผมจะขี่ยาวๆให้ถึงบ้านเลยนะครับทีเดียวไม่ต้อง จอดอีกนะ95เต็มถังครับ ก็อันนี้อีก180 บาทนะฮะ ก็รวมน้ำมันที่เติมทั้งหมดวันนี้ก็900 บาทนะครับแต่ว่าถึงบ้านผมน่าจะเหลือนะครับ อันนี้เราอยู่กันที่อำเภอไชยานะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะ เดี๋ยวผมก็จะขี่กลับบ้านนะฮะโอ้ทางไหนวะเนี่ยมืดไปหมดเลยอ่ะมืดไปหมดเลยนะตอนนี้ เวลา 1 ทุ่ม 40 นาทีแล้วนะเราขี่มา 714.4 กิโลเมตรนะฮะ จะถึงกี่โมงแล้วเนี่ย ตอนนี้ผมมาอยู่ที่บางสวรรค์บ้านผมแล้วนะครับตอนนี้ก็ เหลืออีกประมาณสัก1 2 3 กิโลประมาณนี้นะก็จะถึงบ้านผมแล้ว โอ้ต้องบอกเลยว่าเมื่อยมากนะสะพายกระเป๋ามากระเป๋าเป้มาด้วยนะข้างหลังแล้วก็มีสะพายอกอันนึงนะ มันก็ดึงไปดึงมาเมื่อย ก็รู้สึกเมื่อยนะครับ ตอนนี้ สองทุ่ม 27 นะครับ ผมเริ่มออกมา 8:40 8:45 ครับประมาณนี้ ตีไปว่า สองทุ่มครึ่งแล้วกันตอนนี้ผมยังไม่ถึงบ้านนะก็ใช้เวลาไปทั้งหมด11 ชั่วโมง 45 นาทีนะด้วยระยะทาง 835.5 กิโลเมตรนะครับ ก็ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วหรือว่าใครที่ขับ R15 อยู่สงสัยว่าR15 ขับรถไกลได้ไหมกับไกลได้แค่ไหนแล้วต้องพักรถยังไงนะก็ดูคลิปนี้ซะนะ <laughs> ก็สงสัยอะไรก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะครับ เดี๋ยวผมถึงบ้านแล้วก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณที่รับชมและติดตามมาโดยตลอดนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ จบที่ 836.5 กิโลเมตรนะครับ น้ำมันก็เติมไป 900 นะครับ แต่ว่าถังสุดท้ายนี่ลดไปขีดเดียวนะฮะ ก็คงไม่ถึง 900 บาทหรอกนะที่ขับมา 836 กิโลก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 800 บาทนะครับ ประมาณนี้นะครับ